เปอร์เซ็นต์เต็มละ ได้ตัวมาด้วยนี่ ไปสักที เอาจัดอะเอาจัดพี่ชาย เอาจัดอะพี่ชายตึ้ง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 เอ้ย ตื่นลอยฟ้า รอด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  รอดเสียงไปก่อนมัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลกนี้ระเบิด โอ้ยโอ้ยแหลกกีบดี้ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ โอ้แหลกกีบดี้ แต่โอ้ยเผาเผาเผาย่างสดย่างสด มีสองผมทำหมดนะบางตัว ถ้าทำก็ทำ โอ้โอ้บล็อกไม่ติดเรียบร้อย โดนแล้วทีนี้ บล็อกไม่ติดเลยโอ้ย ไอ้เออ โอ้ย มานี่ดิ หวดหวดหวดนะ มาทาฟาดหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่ดิ เฮ้ยโอ้โหมันเล่นอย่างนี้เลยเออ โอ้ย อ้าว เออ เก็บหมดโดนหมดโอ้ยแหลกโดนหมดแล้วแหลกเลย ตึ้งโอ้ย คิวหนึ่งอะ เกรดดีจัดแหละ โอ้สกิปปี้กะ จับเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ตายปะครึ่ง ได้เอฟเฟกต์มาสักครู่ขนาด ใหญ่ เฮ้ยประตูวับประตูวับ ตัวบอกพี่ชาย คลิปนี้น่าจะมี3คลิปมั้ง อะไรพี่ชายมี VIP โอ้ยบล็อกไม่ได้ติดเฉยเลย จับมาดิปัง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  โอเคดูต้นไม้มาแล้วโอเคต้นไม้มัน พี่แกก็รอไอ้พุ่งชาร์จอย่างเดียวเลย เฮ้ยอันนี้ combo จริง combo เป็นวะ แต่ไอ้ combo ไม่เป็นเลยตัวนี้ เฮ้ยอย่า เฮ้ย จะรออยู่นั่นแหละ เฮ้ยโดนลุม โดนเกียนโดนเกียน โอ้ยโดน อะไรนี่เฮ้ย มี2ตัวด้วยนะ โอเค ถ้ามันเอาเราลุมแล้วล่ะอันนี้ โอเคมาต่อ อันนี้จะลอยจะใช้แต่ท่าเดียวเลย เฮ้ยสเปคนี้ เราลอยจะใช้ท่าเดียวนั่นแหละ อุ้ยโอ้ โบ เออ เออ วิ่งล่วงเลย ว่ะ โดนซ้ำเลยโดนซ้ำ ไม่โอ้มันออกตอน มันต่อยได้มันนี่ดิ ต่อยนั่นแหละ นี่ก็จะสแปมอีกนะ อะไรเนี่ย เฮ้ย โยโบ กลิช ถ้าหนึ่งไม่โดนก็ลำบาก อยู่แล้วก็อี อันนี้ก็จะลอยอยู่เลย ทำไมไม่ติดเลย เบอ หลอกเลย มัว แหลกจัด ร้อย โป้ง โอ้ย ครึ่ง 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 โอ้ย โอ้ย เนี่ย เดี๋ยวจะฆ่าได้ เดี๋ยวเวลา เรียกเพื่อน โอ้ เดี๋ยวจัด มาดูกัน พลังผู้พ้อง ไม่ใช่ดิ ต้นกำเนิดพลัง ไล่ชนเลย โอ้ย โดนเอง เออ เออ โอ้ย หนักเลยอ้าย ครึ่ง มาแล้ว finisher เจ้ ครึ่ง ครึ่ง เออ แล้วมันหายไปไหน โอ้ โอ้ แหลก โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สายฟ้าเหรอ เฮ้ย แหลกจัดเลย แกเล่นระยะประชิดเป็นหรือทำอย่างเงี้ยได้ เอ้ยโดนเบ้าหน้าเลย หลอกพึ่งพึ่งพึ่งความจริงกดผิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย แกคอมโหจัด โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย bro เดี๋ยว โดนเบคอนต่อย เรียกเพื่อนเหรอ ก่อนนี้เรียกอะไรมาเรียกเพื่อนเหรอ เรียกเพื่อนมาขัดให้เหรอ ไอ้หนุ่ม ร้อยตาย เรียกเพื่อนมาขัดไอ้ก็ขัดเหมือนกันนะอะ ขัดมาขัดกลับ ทีมอ๋อ อ้างแล้วครับอ้างแล้วครับ ตัวเองวิ่งยังไม่ผมยังไม่อ้างอะไรนะฮะ โดนช่วย นี่ดิ เออโดนเลย เฮ้ย เกลียนไหมเนี่ยเกลียนอ่ะเกลียนอ่ะไอ้ยา ว่าไม่ไหวแล้วนะ พึ่ง เออเอามันบล็อกหายเลย เออ บล็อกหายโลหายแล้วการบล็อก เออโอ้โอ้บางนั่นมือลื่นเลย เล่นแนวต่อสู้บ่อยมือลื่น ปับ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 ปึ้ง ดองคลิปไปด้วยก็เก็บคลิปไปดองก่อน ดองหมักซิ้ว โอ้ยโอ้ย เตะ เอ้ย Skibidi เออ Skibidi โอ้ย Skibidi โอ้ยแหลก Skibidi Skibidi แหลกแหลกแหลก อะไรนักหนานี่เฮ้ย bro ไม่รีวิวเพราะมันมีคนอื่นใช้กันไปเยอะแล้วจะรีวิวใช้ไปทำไม บอกก่อนเพราะ บางเหตุผลบางประการที่ผมไม่รีวิวเพราะมันจะมีคนรีวิวอยู่แล้ว อุ้ย กดเบ้าเลย เรียบร้อยโดนเลย เบคอนต่อยมาจากไหนไม่รู้ อย่าลัดอ้ายอ้ายเฮ้ยคิวไอเอ้ย เบอร์มงกุฎเบอร์มงกุฎนั่นแหละดีมาก ยัดหน้าไอ้มงกุฎไม่ใช่ยัดหน้าไอ้เออ และก่อนหน้านี้ไอ้จะตายตอนเอ้าลืมไป ตัวเองใกล้ตายแล้ว มืดเลย โอ้ติด โอ๊ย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  ฮะบล็อกแล้วโดนเลย เฮ้ย โดนเลยบล็อกไปติดอ่ะ โลมีปัญหาเลย ถ้าเปิดตัวก็แค่นี้ คือไอ้เบคอนนี่ก็โหดจัดแล้วก็โลนลาอีกแล้ว แต่ก็ปล่อยไปเถอะ นั่นอะไรอ่ะ โอ้ย พี่จะวิ่งเป้าเนี่ยวิ่งขัดเลยนะวิ่งขัด อันนี้ก่อนนะนี่มันขัดตีเรานี่หว่า วิ่งผมขัด โอ้ไม่วิ่งไอ้ ฟรีวิ่งผมขัดอี เออ ลอยเลย เอ้ย โดนเลย ต่อยโดนเลย ผมโดนละ ผมโดนลากละ นี่ฮะโบ เอ้ยเดี๋ยวโบ เมื่อกี้ไอ้หลุดแล้วมันต่อยไม่ขัดเลย เก็บสอง เนี่ยดูด้วยนะโอ้ย เฮลโบ คิว เฮ้ยมันคิวตู้ ไม่ต้องขัด เดี๋ยว ปั๊บเหรอ ลาดคิวเหรอ เออ เออ เออพี่ คิดว่าไม่โดน sniper จัด โอ๊ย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  โดนเองเออ วะ เออเออ เออ อะ ลอยเลย เฮ้ยบีนายกำลังทำเพื่อเดี๋ยวขอเก็บหน่อยดิ นิดเดียวพวกนิดเดียวนิดเดียว โอเค แบบนี้ผมไม่ได้เก่งอะไรหรอก แค่เล่นไม่เฉยส่วนใหญ่เอ้ย ว้า พึ่ง ร้อย ประมาณคล้ายๆสี่เหลี่ยม เออตึ้ง เจ้า บอย เจ้า โคตร ตึ้ง หายตัวเลย เฮ้ย ตายเอ้ย เอาอย่างเดียวเลยเฮ้ย เจ้าสกอร์คืนให้ โอ้ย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 โดนเลย โอ้โอ้ย เออลอยเลย กระแพงเมืองจีน แล้วก็ไม่มีอะไรก็จบคลิปเลยแล้วกัน แต่ก็ยังมีคลิปดองที่มีอยู่ มั้ง จบก่อนแล้วกัน แค่นี้แหละครับ บาย